อ่ะยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ธันวาคนไหนไม่เอาป้ายเอาส้มไปเลย
นี่
ส้มเป็นอะไรหรือเปล่าผลไม้แห่งโชคลาภผลอ่าผลไม้แห่งความรวยไปส้มมีความโอ้ดูดิยิ่งแก่มันก็ยิ่งใหญ่อ่ะโว้ย
อ่า โอ้โห ยี่สิบบาทใช่ไหมครับพี่ยา
ยี่สิบบาทจริงๆร้านเราไม่ใหญ่ไม่ขายนะจ๊ะโอ้ยอะไรมันจะใหญ่ปานนี้เนี่ย
โอ้โห ใหญ่มาก
โอ้ยอะไรมันจะใหญ่ปานนี้ เออพี่ญา ร้านพี่ญา
ครั้งแรกนะคะ
จ้า ที่เขามาเนี่ยเพราะเขารักพี่ญาไง
อ่า
ยี่สิบบาท
โอ้โห
ตอนนี้ปลาเส้นเราก็ไม่ขาดแล้ว
ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมยี่สิบบาทโอ้โห
ใช่ เนี่ยเน่าไม่ต้องขายทิ้งไปเลย
ดูครับ ใหญ่มาก
เน่าทิ้งเน่าทิ้ง จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
โอ้โห ใหญ่จริงๆนะครับ
อ่าคนนึง อ่าถ้าคนไหนซื้อครบสามพันห้าเอาป้ายไม่เอาป้ายเอาส้มไป
ป้ายเอาส้มไปกับอันนี้อันหนึ่ง
อืม ถ้าตะกร้านึงตะกร้าเท่าไหร่พี่ญา
ตะกร้าละห้าโล
อืม
ใช่เปล่าแม่หมูไปชั่งดูดิเผื่อพูดผิด
ถึง
สวยเนี่ยมันเยอะนะ
อืม
ไปดูก่อนไปดูก่อนเผื่อมันผิด
ตะกร้ากี่บาทพี่ญา
ตะกร้าเนี้ยเราจริงๆแล้วเราขายร้อยสี่สิบแต่ว่า วันเนี้ยพี่ญาพูดผิดเมื่อกี้ขายร้อยสามก็ขายร้อยสามไปเลยเออพูดแล้วพูดเลยไม่มีกลับคำ
<laughs> เออ
เราพูดเลยร้อยสามสิบลูกค้าไปซื้อตลาดไทยยังไม่ได้นะราคาเนี้ย
อืม
เออเอาไปเลยตะกร้าชิมได้เลยเนี่ยให้ชิม
เท่าไหร่สี่โล ห้าโลแล้วเหลือ
ให้ชิมให้ชิมห้าโล
ห้าโลกว่า
ห้าโลก็เออนั่นแหละห้าโลกว่าก็ห้าโลไปเลย ตะกร้าละร้อยสามสิบ
ตลาดไทยยังไม่ถูกขนาดนี้เลยนะครับ
ตลาดไทยยังร้อยห้าเลยพี่ญาจะบอกให้
สี่พี่ญา
อ่ายี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ธันวาคนไหนไม่เอาป้ายเอาส้มไปเลย
อ่า นี่
ส้มเป็นอะไรหรือเปล่าผลไม้แห่งโชคลาภผลอ่าผลไม้แห่งความรวยไปส้มมีความหมายไป
อ่า
search ดูใน Google
เออ
ไป เออรวยแน่นอนได้ส้มไปมาแอปเปิ้ลมานี่ ปลาปลาลูกละยี่สิบอย่างใหญ่แอปเปิ้ล
อยู่ข้างหน้าเลย
วางเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
อยู่ข้างหน้า
โอ้ยดูดิใหญ่ไม่ใหญ่ดูดูดิ
โอ้โห
นี่ ใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ของตรงนี้เลย
ใหญ่ใหญ่กว่าในโพสอีกนะ
โอ้โห
นี่เห็นไหมลูกค้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ญาขอขอ
โอ้โห
ขอถ่ายรูปเหรอ
ไม่ไม่พี่ญาจะเอาไอ้เนี่ยลอง
อ๋อใช่มันจะได้ไม่ช้ำ
จะได้ไม่ซ้ำเอา เดี๋ยวพี่ญาจะเอานี่ลองเอา
เนื้อกรอบหรือเนื้อไอเป็นนี่พี่ญา
กรอบกรอบ
กรอบ
สดใหม่เลยแหละของเราอ่ะไม่สดไม่ใหม่ไม่เอา
อันนี้ไม่เอาป้ายเอา
อืม
ไม่สดไม่ใหม่ไม่ขาย
ส้ม
นี่อันนี้ไม่เอาป้ายพี่ญาเอาส้มแล้ว
อันนี้ไม่เอาป้าย
ไม่เอาป้ายเอาตะกร้าเอา
เอา
เอาหนู
เอาส้มไปมาเร็ว
มาเร็วมาถ่ายรูปหน่อย
เออ
มาเร็วพี่ญาจะอวยพรให้
อ่าไปนี่ไม่เอา
อ่าส้มเป็นขอให้ขายดิบขายดีรวยรวยรวยมีโชคมีลาภไปขายดิบขายดี
อ่า
ไป
อันนี้นี่พี่ญาจะหยิบไปไหนแล้วหนูเลือกไว้นะ
อ๋อหนูเลือกแล้ว ตัวเองไม่อีกไอ้ตัวเองคุณใจ
ขาย
เฮ้ยเจ๊เจ๊ขายลังเดียวไงมา
ส้มขายไหมคะพี่ญา
ส้มขายร้อยสาม
ลังละร้อย บอกว่าหนูเลือกไว้แล้ว
เอาเลือกแล้วเอา
ได้มาเลย ตายห่าแล้ว
เลือกแล้วเลือกแล้ว เอาปูกระดาษเลย โอ้ยดูดิยิ่งแก่มาก็ยิ่งใหญ่อ่ะโว้ย
โอ้โห ยี่สิบบาทใช่ไหมครับพี่ยา
ยี่สิบบาทจริงๆร้านเราไม่ใหญ่ไม่ขายนะจ๊ะโอ้ยอะไรมันจะใหญ่ปานนี้เนี่ย
โอ้โห
โอ้ใหญ่มากค่ะ
เอาเลยจ้าแอปเปิ้ลยี่สิบ
โอ้ยอะไรมันจะใหญ่ปานนี้
เบอร์เฮิบเบอร์เฮิบเลยนะจ๊ะ
อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้
ยี่สิบบาทนะ
เร็วเร็วเร็ว
เลือกได้เลยจ้าลูกค้า
เลือกเลยลูกค้า มันใหญ่มันใหญ่ มันใหญ่แกเอาเองลูกเอากระดาษมาเจ๊ไปเอามาอีก ไปเอามาอีกไปเอามาอีก
อืม ลูกใหญ่มากนะครับ
คือศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แอปเปิ้ลนั้นต้องใหญ่อย่างเงี้ยทุกวัน
โอ
อืม
้
แล้วขายราคานี้เลยไหมครับพี่ยา
ราคานี้
ราคาเดียว
ราคาเดียวจะไม่ขายเกินยี่สิบ
อ่า
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะ
เออในในในโพสต์พี่ยาโพสต์แต่มันยังเล็กกว่านี้นะ
ค่ะ
อืม
ร้อยเดียว
โอ้นี่ค่ะ
อืม
เต็มถุงเลยค่ะ
เอาเลยหนูเลือกเลยหนูจัดเลยหนูชอบอันไหนหนูใส่ถุงเลยลูก
อืม
ปลาทูนี่ให้เอ็มไปขายใช่ไหม
ให้ให้หน่อยทอดทอด ลังเดียวทอดลังเดียวพอ ไป เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก มันใหญ่อ่ะ คือมันใหญ่อ่ะ
มาใหม่ๆเลยนะคะยี่สิบบาท
นี่ดูลูกนี้ดิ
ยิ่งแกะยิ่งใหญ่นะครับ
ไอ้ลูกนี้ช้ำไม่ขายลูกนี้ช้ำไม่ขาย
นี่
ช้ำช้ำเก็บไป โอ้ยนี่เน่าไม่ขาย
<laughs>
ยี่สิบ
ยี่สิบบาททุกลูกเลยครับ
แกมาโอ้โหอันนี้ยิ่งใหญ่เลยเนี่ยโอ้โห
สิบบาทเลือกได้เลยค่ะ
โอ้โห
นี่
ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ เอาเลยเจ๊เอาเลย
อาลังร้อยสามสิบเป็นห้าลูกค่ะพี่ยา
เจ๊ อ่ะเจ๊เลือกเองเลยจ้ะ
โอ้โห ขายอะไรคนก็รุมนะครับผม
จริงๆแผงอะไรคนก็มุง พี่ยาอยู่ตรงไหนคนก็มุงตรงนั้นอ่ะ เพราะอะไรเพราะอะไรพูดที่เพราะอะไร
เออ โอ้โห
เพราะอะไรพูดถูกใจได้เปิ้ลลูกหนึ่งเพราะอะไรคนมุง
เพราะอะไรแม่
เพราะอะไร เร็วๆได้ได้ได้แอปเปิ้ลลูกหนึ่งใครทายถูก เพราะอะไร
เพราะอะไรแล้วเลย
รักพี่ยา
คนลง
เออ
นะ คนนี้แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้ไป
มาทุกวันเลย
เอาให้สองใบเลยไป
นี
เออ
่เพราะพี่ยาเพราะพี่ญาคนลุ
พูดว่ารักพี่ยา
เออ
คำละลูกรักพี่ยาพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
มนะคะ
รักพี่ยามากครับ
ลืมแน่
รักพี่ยา
พูดพร้อมกันรักพี่ยา
รักพี่ยา
รักพี่ยา
พี่ยามาครั้งแรกนะคะ
จ้า
สุดยอดมาก
ที่เขามาเนี่ยเพราะเขารักพี่ยาไง
อ่า
ค่ะ
ยี่สิบบาท
อ๋ออ๋อ
พี่ยาส้มหนึ่งหนึ่งตะกร้าครับ
ดูในทีวี
เอาส้มหนึ่งตะกร้า
ไม่ดูในยูทูบ
นุ่น
ดูในยูทูบนะคะ
มา
จ้า
อืม
ร้อยสามสิบบาท ตลาดไทยยังสู้พี่ยาได้เลย
เออ
มานี่เลยนะคะอยากได้ถูกๆนะคะ
ร้อยสามสิบบาท
ส้มนะคะ แล้วก็แอปเปิลนะคะโอ้โห
อ้าวยกไปเลยจ้าให้ยกไปเลย
จัดเต็มไปเลยค่ะ
โอ้โห
ถูกกว่าตลาดไทย
อันนี้กี่ลูกไม่รู้ค่ะ
สิบลูกเลยเหรอ
สิบลูกเลย
ลูกสองร้อย
สองร้อยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะเขาเข้ามาเนี่ยเพราะเขารักพี่ญานะคนเนี่ย
อืม
เขาบอกพี่ญาขายอะไรฉันก็จะซื้อ
อืม
นั่นเห็นไหม
อืม
นี่ กล้องอยู่โน่นยิ้มหวานให้กล้องหน่อย มาเพราะอะไร
มาเพราะอะไรคะ
รักพี่ยา
อ่า
นั่นเห็นไหมมาพูดดี
อืม
พูดดีพูดดังด้วย
เสียไม่ขายเสียไม่ขายเสียไม่ขายแถมไม่แถมด้วยทิ้งเลย
นี่
ทิ้งเลยแล้ว
ไออันที่ไม่สวยพี่ญาก็ไม่ขายนะครับไปที่ที่
ขายไม่ขาย
ที่ช้ำก็ไม่ขายนะครับ ไม่แถมด้วยใช่ไหมพี่ญา
ไม่แถม
แถมแถมไปก็
<laughs> เออ
ไม่อร่อยอ่ะ
ใช่ครับ
แถมไปก็ไม่อร่อยของไม่ดีก็ไม่มีคนอยากกินหรอก
สิบลูกค่ะ
สิบลูก
โอ้
จ้าขอบคุณมาก
คนละสิบลูกนะครับ
พี่ยาเพิ่งมาครั้งแรก
จ้ามาจากไหน
มาจาก ตลาดพูนทรัพย์
ฮะ
มาจากตลาดพูนทรัพย์
โอ้จ้าจ้ามามามาซื้ออะไร
ตลาด
มามาเพิ่งมาครั้งแรกมาซื้อทุกอย่างอยู่ในรถน่ะ
ซื้อทุกอย่างที่พี่ญาขายเลยใช่
โอ้ซื้อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไหม
<laughs>
เต็มรถเลยค่ะ
ขอบคุณตอนนี้ปลาเส้นเราก็ไม่ขาดแล้ว
ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมยี่สิบบาทโอ้โห
ค่ะปลาเส้นก็ไม่ขาดนะคะ
เนี่ยเน่าไม่ต้องขายทิ้งเลย
ดูครับ ใหญ่มาก
เน่าทิ้งเน่าทิ้ง จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
โอ้โห ใหญ่จริงๆนะครับ
อ่าคนหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนี่หมดแค่
ใช่ครับ
อ่ะ
นี้แหละ
หนึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วหมดแค่นี้แล้วนะ
อ่าได้ค่ะ
แต่ว่าพรุ่งนี้ถ้าใครมาศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ย
ได้แล้ว
ก็ยังมีอยู่แอปเปิลเนี่ยแต่ว่าเราขายแค่วันละหนึ่งชั่วโมง
อืม
มาหมดก็หมดเลยนะแค่หนึ่งชั่วโมงนะ
อืม
หมดแล้วหมดเลย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยนะ
ราคาเดิม
ราคาเดิมยี่สิบบาทเหมือนเดิมไป
อ่าขายไม่แพงนะครับผมเนี่ย
ร้านพี่ญาคนรุมนะคะขอบคุณค่ะ
เอาไปมาคนนี้ต่อ
อ่าร้านพี่ญาคนรุมนะครับผม
มามามา